หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่ขาวแม่ชีนะครับ มาให้กำลังใจแก่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่จะเดินทางนะครับ ข้ามน้ำไปฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เป็นห่วงก็หลวงพ่อตุ้มนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับ พระอาจารย์มหาองอาจนี่ไม่รู้จะได้สอบประโยค 6 อีกหรือเปล่านะครับ พระอาจารย์สมุทรไทยนะครับ 120 กิโลนะครับนี่นะครับ ต้นๆ นะครับ มือกล้องยังไม่ไปเด้อนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ไปก่อนนะครับ <laughs> นะครับ จำหน้าจำตากันไว้นะครับ เผื่อจะไม่ได้เห็นอีกนะครับ <laughs> คุณหมอนะครับนี่ เด้อนะครับ กำลังลุ้นเลยนะครับนี่ พระอาจารย์สอนนะครับ มือพายนะครับนี่ ผีพายนะครับ <laughs> เด้อนะครับ เอ้า อาจารย์มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับนี่ เรือนี่ครับ นั่งเต็มก็พอดีเนาะ เด้อนะครับ โยมกำลังลุ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะครับนี่ <laughs> ดำน้ำเป็นนะครับ แต่ไม่ค่อยฟูนะครับ <laughs> ดำอย่างเดียวนะครับ เด้อ โยมก็มาลุ้นเหมือนกันนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เอากล้องมาถ่ายนะครับ แต่อาจจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งแรกครั้งสุดท้ายนะครับเนี่ย <laughs> เอา มีอีกชุดหนึ่งอยู่บ่ครับนี่ นั่นนะครับ ลุ้นนะครับ ลุ้นช่วยกันนะครับ เด้อ พระสังฆาจะจมน้ำเด้ออาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ นี่ นี่ เด้อนะครับ ไม่รู้จะเป็นอาหารของปลาหรือเปล่านะครับ มันมีนิทานอยู่นะครับนี่ <laughs> อะไรครับ <laughs> นะครับ หลวงตาสุทัศน์นะครับ พระมหาเถระนะครับ เมตตาพายเรือเลยนะครับนี่ เด้อ เป็นห่วงแต่พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ไม่รู้ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะครับ อยู่ที่บ้านโพนแพงนะครับ ไกลแม่น้ำนะครับ <laughs> ตอนขึ้นไม่รู้ขึ้นยังไงนะครับ สงสัยไปฝั่งโน้นนะครับนี่ นะครับ ครูบาอาจารย์ที่ไปก่อนเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ หลวงปู่แอดนะครับ พร้อมโดยครูบาอาจารย์นะครับ คงจะมีสามเที่ยวนะครับ เป็นขึ้นมานัตนะครับ หลังจากอยู่ปริวาสกรรมมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะได้ขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ เพื่อขึ้นมานัตนะครับ 6 ราตรีนะครับ เผื่ออีกราตรีหนึ่งเป็น 7 ราตรีนะครับ และก็ได้ขอความเมตตาคณะสงฆ์ออกอภานกรรมนะครับนี่ ไม่รู้จะขึ้นตรงไหนนะครับเนี่ย พระอาจารย์สอนนะครับ 30 พรรษาแล้วนะครับ เป็นผีพาย พายเรือให้นะครับ นี่ทำหน้าที่นะครับ เด้อ สิมน้ำนะครับ อุทกุกะเขปะสีมานะครับ สีมากลางน้ำนะครับ ให้ห่างจากฝั่งนะครับ ชั่ววักน้ำสาดนะครับ คนธรรมดานะครับ วักน้ำจากฝั่งสาดไปไม่ถึงแนวสงฆ์โน้นนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับนี่ เด้อนะครับ กำลังลุ้นนะครับนี่ โอ้ย โอ้ โอ้ แต่เรือลำใหญ่นะครับ อุ่นใจได้นะครับ เรือล่มเมื่อจอดก็มีเหมือนกันนะครับ นะครับ อยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ ผ่านแล้วนะครับนี่ ผ่านแล้ว เหลือแต่รูปที่ถือโทรศัพท์นี้นะครับ จะข้ามไปอีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่ขาวแม่ชีนะครับ ลุ้นอยู่ฝั่งโน้นนะครับเนี่ย ไม่รู้ใครนะครับ มาแอบดักถ่ายภาพนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ ถ้าไม่รอดจริงๆ ก็ <laughs> นะครับ โทรศัพท์ขอให้รอดก็แล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ลงเฟซนะครับ โอ้ นี่นะครับ ปลาเยอะเลยนะครับนี่ นี่นะครับ สิมกลางน้ำนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆ นะครับนี่ นะครับ พระอาจารย์ท่านอยู่ทะเลมาก่อนนะครับ เลยมีความชำนาญนะครับ อยู่ทะเลอยู่กี่ปีครับพระอาจารย์ครับ เกิดมาเลยใช่ไหมครับนี่ นะครับ เกิดอยู่ทะเลเลยนะครับ โตมาจากทะเลนะครับ ตระกูลแหสมุทรนะครับ ต้นตระกูลนะครับ ก็เลยสบายนะครับ เวลาทำสร้างโบสถ์ก็เลยสร้างโบสถ์กลางน้ำนะครับ อุทกุกะเขปะสีมานะครับ มีคุณหมอนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ <laughs> ไหว้พระรอแล้วนะครับเนี่ย โบราณว่าเรือล่มเมื่อจอดก็มีอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์สอนนะครับ นำเรือมารับแล้วนะครับ หลังจากปล่อยติดเกาะไว้ตรงนี้นะครับนี่ เด้อ ทำสังฆกรรมให้มานัดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับ ว่าจะแป๊บเดียวนะครับ เอาไปเอามานี่จน 17 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ เด้อนะครับ นะครับ เรือล่มเมื่อจอดก็มีเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ย โชคดีกล้องไม่หันมาทางตัวเองนะครับ หันไปแต่ทางรูปอื่นนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ถ้าเป็นเรือสมัยเป็นฆราวาสนี่ล่มแน่ๆ นะครับ ถ้าเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ อยู่เทิงเหลียวลงมาคือยังแคบๆ เนาะ บัดถ้าลงมาพี้จั่งฮู้จักว่ามันกว้างเนาะ กว้างนะครับเนี่ย
ถ้าว่ายน้ำจะกว้างกว่านี้
<laughs> แต่ว่ายน้ำมีกว้างกว่านี้เนาะ ยังเหมือนกันนะ ให้พระอาจารย์วีรภาสนะครับ ยังดูนะครับ <laughs> กี่เมตรครับพระอาจารย์ครับเนี่ย ประมาณ 4 เมตรเนาะ นะครับ ถ้าโทรศัพท์ตกน้ำนี่ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะครับเนี่ย เด้อนะครับ 21 ไร่บ่ครับนี่ ที่แรกนี่ 21 ไร่บ่ครับ น้ำ 18 ไร่เนาะ 1 ส่วน 3
1 ส่วน 3 คือดินส่วน
ดินส่วนหนึ่ง น้ำสามส่วน
สองส่วน
เอ้า <laughs> 1 ส่วน 3 นะครับ เด้อนะครับ ตอนนี้ขยายออกไปแล้วนะครับ ที่นะครับ
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
นะครับ ชนแล้วนะครับ นี่ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ โบราณว่าเรือล่มเมื่อจอดก็มีนะครับ <laughs> เอา ขออนุญาตขึ้นไปถ่ายภาพก่อนนะครับ เด้อนะครับ ผู้ใดขึ้นมาก่อนก็ปลอดภัยก่อนนะครับ <laughs> นะครับ พระไม้นะครับนี่ มา ขึ้นมา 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 โอ้ นะครับ พยุงอาจารย์ไว้นะครับนี่ <laughs> นะครับ กล้องไม่มีเซ็นเซอร์เด้อนะครับนี่ <laughs> เด้อ อยู่รอดปลอดภัยทุกรูปนะครับนี่ ค่อยๆ มา อย่าโดดเด้อ อย่าโดดเด้อ <laughs> ไม่มีเสือข้ามห้วยเด้อ โอ้ย ไม่ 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 โอ้ย <laughs> เด้อ วันนี้จะได้ทำวัตรสวดมนต์ที่โน่นนะครับ เจดีย์นี่นะครับ นะครับ หลังจาก 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ทำวัตรในห้องแอร์นะครับ วันนี้ดนตรีที่ข้างวัดหมดไปแล้วนะครับ ก็เลยได้มาทำวัตรที่เดิมนะครับ